วันนี้พามาดูเทคนิควิธีการขยายพันธุ์อ่าขยายพันธุ์แบบลดต้นทุนนะอ่าโดยใช้กิ่งฝรั่งภายในสวนตัวเองนะฮะเนี่ยที่สวนของผมจะมีการขยายพันธุ์ด้วยการตอนอ่าตอนเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปชำต่อนะครับอ่ะเนี่ยคือวิธีการขยายพันธุ์จากสวนของผมนะเริ่มแรกเดิมทีผมปลูกแค่สิบต้นแล้วขยายมาเป็นร้อยกว่าต้นทุกวันนี้นะครับ พามาดูฮะวิธีการตอนทำไมตอนแล้วถึงจะต้องเอาไม้มาค้ำกลางแบบนี้ด้วยอ่าอีกหนึ่งสาเหตุที่จะต้องเอาไม้มาค้ำกลางแบบนี้ก็คือว่าถ้าเราตอนไปแล้วเนี่ยนะฮะมัดกิ่งมัดตุ้มตอนกับกับกับรอยแผลที่เราตอนกับเราที่เราควั่นไว้แบบนี้แล้วนะเห็นไหมเห็นไหมที่เราควั่นไว้แบบนี้นะนะแล้วเราเอาตุ้มตอนมาหุ้มแบบนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยจะอุ้มตอนแบบเนี้ยกิ่งพวกนี้เวลาเขาโดนลมเนี่ยตรงนี้เขาจะเปราะบางเขาจะอ่อนเขาสามารถที่จะหักได้นะครับนะฮะเราจำเป็นที่จะต้องแบบเอาเนี่ย เอาเหมือนกับว่าไม้ ไม้สักสักอันนึงอาจจะเป็นตะเกียบก็ได้นะความยาวสักประมาณสักสามสิบเซนก็ได้นะฮะเอามาเนี่ยพาดระหว่างกลางแบบนี้นี่นะฮะก็จะทำให้เขาเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเวลาโดนลงโดนลมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแต่อย่างเนี้ยเราไม่ได้มีไม้ค้ำเนี่ยเวลาเขาโดนลงโดนลมต่างๆเนี่ยเขาอาจจะหักได้เนี่ยเหมือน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 นี่เลยฮะเหมือนเหมือนกิ่งนี้เลยนี่นี่นี่เพิ่งหักไป นี่เพิ่งหักไปนะฮะอันนี้เพิ่งหักไปนี่นี่นี่มามาจากอันนี้เลยนี่ เนี่ยเพิ่งหักไปนี่ยังไม่ได้ห่อตุ้มตอนนะโดนลม แล้วก็หักไปนะฮะสำหรับกิ่งนี้นะครับ อีกอย่างนึงฮะสำหรับการตอนกิ่งสำหรับผมนะเทคนิคของผมนะฮะก็คือการตอนกิ่งของผมเนี่ยคือจะตัดยอดออกนะตอนมาแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องตัดยอดยอดออกเพราะว่าถ้าเราเอายอดปลายข้างบนไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะแบบว่าเวลาโดนลงโดนลมอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเขาก็จะเอ็นเอียงเอ็นเอียงคือตัดยอดออกเนี่ยเพื่อเป็นการลดแรงปะทะของแรงลมด้วยนะครับทำให้แบบอาจจะสั้นหน่อยอาจจะสั้นหน่อยนะครับแต่ว่าการที่เขาโดนลงโดนลมอะไรต่างๆเนี่ยหรือการสร้างความเสียหายจากกระแสลมเนี่ยก็มีน้อยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคของผมนะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยบางสวนบางส่วนเขาก็ไม่ตัดกันนะครับสำหรับในเรื่องของปลายกิ่งนะครับ เนี่ยนะฮะอ่านะครับ นี่ฮะก็ จะอาศัยในเรื่องของการตัด ตัดปลายกิ่งเข้ามาช่วยเพื่อลดการเข้ามาทำลายของแรงลมที่จะทำให้กิ่งหักได้นะครับเนี่ยฮะตัดออกหมดเลยครับ เนี่ยขนาดตัดกิ่งแล้วยังมีเนี่ยเตรียมตัวแตกเหมือนกันนะเห็นไหม เออนะฮะเตรียมตัวออกเนี่ยเห็นไหมเตรียมตัวแตกออกมาใหม่เหมือนกันนะฮะสำหรับง่ามเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเราตัดกิ่งตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแตกตรงนี้นะครับ เทคนิคของการขยายพันธุ์ฮะภายในสวนของตัวเองนะโดยที่เรานั้น ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะฮะขอย้ำนะเป็นการขยายพันธุ์โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทอาจจะแบบมีค่าถุงหน่อยมีค่าขุยมะพร้าวมีค่าเชือกแต่ไม่ต้องเสียค่าต้นพันธุ์นั่นก็คือการตอนกิ่งผมจำได้เลยนะฮะเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อฝรั่งมาทั้งหมดสิบต้นหลังจากนั้นผมไม่ซื้ออีกเลยผมจะขยายพันธุ์ไปเรื่อยจนทุกวันนี้มีพันกว่าต้นนะครับโดยการตอนตอนเสร็จก็เอาไปชำลงถุงต่อนะครับแล้วก็เอาไปปลูกนะฮะหรือบางทีเนี่ยถ้าอยู่ในช่วงหน้าฝนเนี่ยผมตอนเสร็จปุ๊บเนี่ยรากออกมาใน ในตุ้มตอนปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ชำลงถุงเลยนะผมเอาไปลงดินเลยอ่าเอาไปลงดินทั้งทั้งกิ่งตอนแบบนี้แหละตัดเชือกตัดถุงออกแล้วก็ปักลงดินเลยนะครับนี่คือวิธีการขยายพันธุ์ภายในสวนแล้วก็เป็นการขยายพันธุ์เทคนิคการขยายพันธุ์ด้วยการตอนนะฮะโดยที่ไม่ต้องเสียค่าต้นพันธุ์อีกนะครับคือพูดง่ายๆว่าซื้อต้นพันธุ์มาครั้งเดียวแล้วก็ขยายต่อเนื่องขยายต่อเนื่องขยายขยายขยายไปเรื่อยๆด้วยวิธีการตอนภายในสวนของผมนะครับ เทคนิคการตอนกิ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากมายฮะอันดับแรกคือกว้านก่อนกว้านให้เขาเป็นรอยแผลก่อนพอกว้านเป็นรอยแผลเสร็จแล้วปุ๊บนะฮะแล้วก็ห่อด้วย ตุ้มตอนพอห่อด้วยตุ้มตอนเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอาไม้มาค้ำกลางไว้เพื่อความแข็งแรงนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็จะห่อทับด้วยกระดาษอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการที่จะป้องกันไม่ให้น้ำในตุ้มตอนแบบนี้มันระเหยนะเพราะตุ้มตอนแบบนี้การตอนกิ่งเนี่ย กิ่งโดยเฉพาะไส้แดงหงเป่าสือนะกว่าเขาจะออกรากเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาหกสิบวันเจ็ดสิบวันแปดสิบวันหรือบางทีเก้าสิบวันขึ้นอยู่แล้วแต่ละฤดูกาลด้วยหน้าฝนจะเป็นฤดูกาลที่ รากออกง่ายที่สุดนะครับใครที่อยากจะตอนกิ่งฝรั่งนะลองตอนหน้าฝนนะคือรากเขาจะออกง่ายเขาจะมีความชื้นเยอะอะไรแบบนี้ครับพอไปตอนหน้าลงหน้าร้อนต่างๆเนี่ยโห มันแห้งแล้งอ่ะเออรากเขาออกยากนิดหนึ่งนะครับนี่ เอาเคล็ดลับเทคนิคฮะเกี่ยวกับในเรื่องของตัวช่วยที่ทำจะทำให้รากออกได้ไวนี่เลยฮะ เคล็ดลับเทคนิคของผมนะนี่ไม่เสียตังค์ด้วยลดต้นทุนด้วยนั่นก็คืออะไรครับว่านหางจระเข้ฮะว่านหางจระเข้ครับเราทาไปเลยปกติผมจะใช้น้ำยาเร่งรากฮะยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นแล้วเปรียบเทียบเลยนะ ระหว่างกิ่งนี้เราใช้น้ำยาเร่งรากกับกิ่งนี้ใช้ว่านหางจระเข้ นะครับกับอีกกิ่งหนึ่งไม่ได้ทาอะไรเลยอันไหนรากออกเร็วกว่ากันผลปรากฏว่าการใช้น้ำใช้เนี่ยว่านหางจระเข้เนี่ย น้ำยาไอ้เขาเรียกว่าระบบรากก็ออกได้แล้วออกเร็วด้วย นะครับหรือบางกิ่งที่แบบว่าไม่ได้ทาน้ำยาเร่งรากไม่ได้ทาว่านหางจระเข้ ขูดผิวปุ๊บลอกเนื้อเยื่อปุ๊บห่อเลยเนี่ย นะฮะก็ ออกเหมือนกันรากออกเหมือนกันแต่ออกช้าหน่อยนะครับหรืออาจจะเป็นประยุกต์ใช้น้ำปลาร้าก็ได้นะใช้กะปิก็ได้นะใช้เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะใครที่อยากตอนกิ่งแล้วแบบไม่อยากเสียตังค์ เรื่องของน้ำยาเร่งรากนี่ลองดูได้เทคนิคผมนะการใช้ว่านหางจระเข้ช่วยได้นะครับ ฝรั่งเนี่ยใครที่อยากจะปลูกฝรั่งฮะต้องฟังข้อดีข้อนี้ไว้เลยฝรั่งเนี่ยเป็นพืชที่ทนมากๆลืมรดน้ำประมาณสักครึ่งเดือนได้ฮะใบนี้ทิ้งร่วงหมดเลยนะจากต้นที่ผมตอนแล้วผมก็ชำลงถุงเอาไว้ นะฮะแล้วก็ วันก่อนประมาณสักสองวันก่อนนะฮะไอ้ต้นที่แบบว่ามันทิ้งใบหมดเลยเนี่ย ผมเอาเข้าที่ร่มแล้วผมก็รดน้ำผลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะนี่ เริ่มแตกตาออกมาใหม่นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะฮะนี่นี่นี่เห็นนะ เนี่ยเริ่มแตกตาออกมาใหม่เพราะฉะนั้นนะฮะใครที่อยากจะปลูกฝรั่งนะผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยถึงแม้วันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะลืมรดน้ำหรือว่าไม่ได้รดน้ำเขาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ย เขาสามารถที่จะ รอดได้นะเอาลองดูลองดูแต่ไม่รู้นะฮะว่าจะรอดแบบนี้ทุกต้นหรือเปล่า นะฮะเนี่ยเห็นนะแตกออกมาใหม่แล้วที่แรกใครคิดว่าใครก็เห็นว่าโอ้โหไม่น่ารอดแน่ๆเนาะผลปรากฏว่าเฮ้ยรอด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 มีตุ่มๆออกมาแล้ว นะครับนี่ กล้องไม่โฟกัส